สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปอะไรเนาะนะครับ ก็วันนี้มาส่งข่าวนะครับ ผมแต่งเพลงของปู่ปาริจิตบรรดาลพรนะครับ ตามที่คอมเมนต์ของFC นะครับที่คอมเมนต์เข้ามาอยากได้เพลงไวๆโจ๊ะๆหน่อยนะครับ ก็แต่งขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อีกไม่นานก็คงจะปล่อยลงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้แต่งเนื้อเสร็จแล้วนะครับสำหรับเพลงที่แล้วเป็นเพลงช้านะครับ ที่เพลงปู่ปาริจิตนะครับนาคราก็ขอบคุณสำหรับยอดวิวนะครับที่แบบเกินคาดมากๆนะครับ ไม่คิดว่าจะมีคนดูขนาดนี้ก็ขอบคุณ FC ที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับ อาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์ก็ขอบคุณมากๆนะครับก็ขอโทษขออภัยด้วยเนาะวันนี้จะเอาเนื้อเพลงคร่าวๆจังหวะไวๆโจ๊ะๆสักหน่อยนะครับ ปู่ปาริจิตบรรดาลพรนะครับ พอดีแต่งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวดนตรีนี่ ผมจะลองคร่าวๆให้ฟังนะครับ ตอนแรกก็จะ intro ขึ้นก่อนเนาะก็คงจะเป็นจังหวะพิณเหมือนเดิมนะครับ ผู้คนทั่วลาต่างศรัทธาเลื่อมใส เดินทางจากแดนไกลไกลเพื่อมากราบไหว้องค์ปู่ ช่างสวยจริงแท้เมื่อได้แลมองดู ถ้าใครกราบไหว้องค์ปู่รับรองว่าไม่ผิดหวัง ก่อนนี้ตั้งอยู่ที่มุกดาหารชื่อเสียงโด่งดังสถาน กว้างไกลไปทุกทินทาน แต่เหตุจำเป็นจึงได้เปลี่ยนที่เปลี่ยนทาง ตอนนี้ได้มาก็ตั้งอยู่ที่เมืองสกลนคร กราบพรดลบันดาลผู้ที่ศรัทธาให้ไร้โรคภัยโรคาอย่าได้มีเข้ามาแทรกซ้อน ขอให้องค์ปู่ปาริจิตช่วยบันดาลพร ถ้าใครมีเรื่องเดือดร้อนก็ให้หมดไปไร้ความกังวล คนไทยทั่วลาหรือว่าอยู่ต่างแดนต่างปลื้มใจสุดแสนบารมีองค์ปู่ท่วมทน ดลบันดาลช่วยให้ลูกหลานไม่เจ็บไม่จนส่งให้ทุกทุกคน จงรวยล้นสมหวังตั้งใจ คร่าวๆประมาณนี้ก็ยังมีเพี้ยนหลายๆจุดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปขัดเกลาสักหน่อยนะครับ แล้วก็คำไหนที่อาจจะยังไม่ลงตัวนิดๆหน่อยๆก็จะปรับอีกนิดนึงนะครับ อันนี้มาส่งข่าวนะครับเนาะขอบคุณนะครับ ก็วันนี้เราก็อยู่ห่างไกลนะก็ได้แค่แต่งเพลงนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ แล้วก็ FC ทุกท่านเนาะแล้วทางบ้านจำปาดงด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องเอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวถ้าได้ลงเพลงเมื่อไหร่จะส่งข่าวอีกทีนะเผื่อบางคนที่อยากฟังคนไหนที่มีความคิดต่างหรือไม่ชอบอะไรก็ปล่อยผ่านนะครับคนไหนที่ชอบก็คอมเมนต์เป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะก็ขอบคุณจากใจจริงนะครับสำหรับผมน้องยุทธติดหนึบข่าวดังนะครับ ก็ใครอยากให้แต่งเพลงแบบไหนเกี่ยวกับอะไรนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับ อาจจะเสียงไม่ดีไม่เพราะนะครับ แต่ก็จะตั้งใจทำเนาะตั้งใจร้องตั้งใจแต่งนะครับ ขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบาย